ดูคนอื่นจนหมดไปแล้ว
พี่หมอนมันเอาเกี๊ยวให้หนูเนี่ยงั้นนะมามันจะหมดแล้ว
มาตั้งกล้องก่อน
ใช่หนูเอาเกี๊ยวมาเนี่ยจะจบตอนเกี่ยวบ้าง
เออ
เปิดเพลงต้นอ้อก่อน
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม
มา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 จะเกี่ยวตอนท้าย
ลำเพลินปู่ปาริจิตต้นอ้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ได้สองสามนาทีก่อนครึ่งนาทีแรกเอง
ดีค่ะพี่เกี่ยวไม่เป็น
ยังไม่ได้ถึงนาทีเลย
ลำเพลินปู่ปาริจิตต้นอ้อ
ไม่น่าจะเอาคลิปอื่นมาเลย
จ้ะ
ว่าเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ดับให้หน่อยที่
เนี่ยเหรอ
จะดูเหมือนกันว่า
หมดเลยใช่ไหม
ใช่นะคะไอเสือเต้นไปตั้งหลายคลิป
เอาหมูใส่ถุงมือ มันมันโหลดไว้ของเสือของมันไม่ได้เลยอย่างนั้นอ่ะ
จะได้ดูคลิปให้เสือก็ใส่เป็นคลิป
ไม่ได้ปล่อยเลยสักปล่อยได้คลิปเดียวบอกว่าปล่อยได้คลิปเดียว
แต่ก็ยังดีคลิปเดียวก็ดูนะคลิปเดียวนั่นแหละจะได้เป็นพัน
อ่ะเราคนนี้ว่าคิดตัวอันนั้นน่ะนี่คืออะไรอ๋อคลิปเดียวนะคือว่าจะ
ไม่อยากเจอข้าที่มันล้มมาอย่างนี้เลยเนาะเอาโอ้โหเสือเคียวก็มีคมเลยเนาะเสือเนาะใช้แรงคนกับข้าใช้แรงเยอะจนปวดแขน
นี่นะคะก็พี่น้องนะคะ
พี่หมอนเอาเคียวเสือเนี่ย
เดี๋ยว
เคียวหนูมา
ใกล้จะเสร็จแล้วเปิดดัง
เคียวเสือไม่คมเลย
นะใกล้สำเร็จแล้วนะครับ แปลงหมายเลขสี่ของเรานะฮะใกล้สำเร็จแล้วนะครับ อีกประมาณแค่เจ็ดเปอร์เซ็นเท่านั้นนะฮะ
โอ้โหเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอ
อีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ๆนะ
การเกี่ยวข้าว
เสียงไทยร้องเพลงเสียงร้อง
แปลงหมายเลขสี่นะฮะจะสำเร็จแล้วนะครับผม
เสียงไทยร้องเพลง
ไม่เคยคมเลยของเสือ ดึงจนมือพองเลย
ทำไมจะไม่ชมเสือให้เป็นเสือแบบนี้นี่นี่เอาเสือทำอย่างนี้ดู
รู้เกี่ยวเป็นแต่มันมันนี่ของหนูคมกว่าไง
โอ้โหโอ้โห
เกี่ยวให้เป็นอะไรเกี่ยวมาตั้งหลายแปลงแล้ว
เฮ้ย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 
เนื่องจากว่าตอนนี้เคียวไม่พอนะฮะเราก็ต้องสลับกันเกี่ยวนะฮะ ใครเมื่อยก็พักมือนะฮะ
ดูกล้องให้ยายด้วยขยับให้ยายด้วย
ยังไงก็เอาไปเถอะ ไม่คนดูไม่เกินสามสิบอยู่แล้ว ยังไงก็ถ่ายไป
ไม่พอดีจังเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ว่าบาปยายสมอนแท้
อย่าพูดความจริงอย่าพูดความจริง อย่าพูดความจริง พูดให้กำลังใจ
พี่เสือเป็นคนตรงๆ เป็นคนพูดจริง ใช่ไหมนิกกี้
พูดให้กำลังใจจังเลยโอ้โห
เออ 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 เออ
อย่าเอาความจริงมาพูดแล้วปลื้มได้ยินแล้วปลื้มเลยพี่หมอนปลื้มเลย
พี่นิกอยากมีส่วนร่วมในความสำเร็จนะฮะของวันนี้ด้วยนะฮะ โอ้โห พี่นิกของเรานะฮะป่วนทั้งวันนะฮะ โดนตีตูดก็หลายครั้งไปแล้วนะฮะ
เสือของพี่
เออ
เขาจะขยับช่องให้มันบอกว่าถ้าสามสิบวิวขยับทำไม
เออ นะฮะอันนี้ช่องพิดาวันใช่ไหมครับผมนะฮะก็ยังไงก็ถ่ายไปครับไม่เกินร้อยแปดสิบอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยทำไมพูดถูกต้อง
ทำไมคุณให้กำลังใจยายจังเลยนะคะ
ของเมดาก็อ่าตอนนี้เห็นแต่ตูดนะครับผม
FC คะขอความกรุณานะคะเสือพูดแบบนี้
อ้าว มานี่มา
FC มาดูเยอะๆให้เป็นหลัก
ท้าทายใช่ไหม
อย่าอย่า
พันนะคะ FC
เออ
อย่าอย่าอย่า
เอาให้ชนะเสือเลย
อย่าให้เขา
จะได้ลดคำ
อย่าให้เขา
ขอดู
สบประมาทของ
ดูถูก
สู้
เสือ
เด้อ
ให้ได้หนึ่งหมื่นวิวนะคะ
อย่าอย่าให้เขาดูถูกนะคะ FC อย่า
ของแม่ดา
เอาให้ได้คลิป
ให้เสือพาไป
นะฮะ
พันหน่อยเด้อจากหนึ่งคลิปเด้อ
ดูถูกยายเด้อ
นะฮะของแม่ดาก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบวิว
ใครเรียกแอน
เฮ้ย
นะครับผมเออโอ้
เคียวคมคมๆ
เดียว
ยเด้อนะ
ไม่มีแล้วเคียวคมไม่รู้เคียวกระชาก
ป้าแตนจะเกี่ยวข้าว
อ่ะยายสมอนไป
อันนี้บ่คมเด้อ
เออ ไม่เป็นไรเอาไป
แกบอกว่าคม
ไอ้เมื่อกี้บอกว่าคนอยู่หมอน
เออ
โว้
เออ
บอกสิ
เขาเอาไปแล้ว
เออเออ
หาว่าหนูเกี่ยวไม่เป็นมีการสอนอีกนะ
เดี๋ยวเอาอันนี้แหละไปให้แกเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวไม่ดาวไปให้เดี๋ยวไม่ดาวไปให้ ไปเร็วๆไปเร็วๆไป
แกอยู่ตรงไหนล่ะ
อ่ะ ไปแล้วไปแล้วจ้าจ้า
อ่ะป้าแตนจะเกี่ยวข้าว
ไปไปป้าแตนจะเกี่ยวข้าวยายจะเอาเกลียว
จ้า
ของแม่ดาไปรถแม่ดา
ไปให้แกก่อนเด้อ
จ้าจะต้องให้เห็นว่าไปแล้วบอก
โอเคนะคะยายจะเอาเกลียวไปให้ป้าแตนก่อน
ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วยายหมอน
ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วแกมาเกี่ยวต่อเลย
ไอ้เขาบอกว่าให้เอาไปแต่แรกไม่เอาไป
เขามาเปิดอะไรใส่ในนี้นี่ไม่เข้าใจ
สุดท้า ย
stop คลิปก่อนนะ FC โอ้ย
รู้เรื่องเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเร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 
เขายิ่งแต่ให้พรข่อยสิบยี่สิบสามสิบ
เรเร เร
สามสิบคน
วิวอยู่ เขายิ่งให้แต่พรข่อยยี่สิบสามสิบพวกเจ้านี่
พี่หมอน เกี่ยวให้พรสามสิบเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
เออ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
หูอื้อเลยหัว
แค่
เร็ว
เพี้ยนเลย
ให้กำลังใจให้ยี่สิบสามสิบ
ยายสมอนฟังไม่รู้เรื่องเลยเพี้ยนเลย ชอบพูดความจริงเนาะพี่หมอนเนาะเดี๋ยวนี่ก็ได้
มันดูตลอดมันเห็นยี่สิบสามสิบ
บุญล้อมบ้านภูไทย
ก็มันก็พูดถูกเหมือนกัน
เออ มันบอกว่าช่องใหญ่แบบไหนวะ
ยายสมอน ยายสมอนแบบหมดแรง
บุญล้อมบ้านใช่ไหมพี่เฟื่อง
ที่สามหมื่น
เออ บุญล้อมบ้านน่ะแหละ
เพลงอ่ะ
อะไรนะไม่ใช่เอาอ๋อบุญเพลงนั้นนะบุญออมบ้าน
บุญ ไม่ใช่อะไรโต
อ้าวก็เห็นเสือเปิดเพลงนี้อยู่แมทแมทถามที่
บุญล้อมบ้าน
งงเนาะ
โอ้ยมาไหนฟังเด้อล่ะคอยเทียมให้ฟัง
โอ้ยหมดแรงเลยฟังเพลงแก
หมดแรงเลย ไปกันหมดแล้วหมดหมด้แรงเลยยังสมองร้อง
เย
มันก็เสร็จจนได้
โอ้โหขาอ่อนเลย
เห็นไหมล่ะใครบอกวันนี้ไม่เสร็จคิดแล้วว่าอันนี้มันต้องเสร็จวันนี้
ไม่หรอก
ใครว่าละทำไม่เสร็จก็
ข้าวมันเขียวง่ายด้วย คือข้าวมันเขียวง่ายแต่นานู้นน่ะเขียวยาก
ถ้าฝนตกคืนนี้ใครจะมาเก็บแค่นั้นแหละ
นานู้นมันล้มไง
ฮะถ้าถ้าฝนตกอะใครจะมาเก็บ
อืม
ใครจะมาเก็บ
ไหนไม่ต้องเก็บแล้วเอาไว้อย่างนี้เลยเนาะ
มันก็เปียกฝนแล้ว
อ้าวมันก็เปียกเนาะใครจะมาเก็บ
แล้วเราก็ตากแดดอย่างเก่าไง
เขาก็ตากแดดอยู่แหละ
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวไปเหลือแค่นั้นเอง
พี่น้องเร็วมา
โอ้ ยน่าใช่
เฮ้เสร็จแล้วค่ะ
มันไม่มีอ่ะพี่เฟื่อง
ก็เข้าแล้วก็ข้าเขา
ฮะ
มันไม่มี
พาดง
บุญอ้อมบ้านไง
อ๋อ บุญอ้อม
ลายพินเออบุญอ้อมบ้าน
ได้ยินว่าบุญล้อม
โอ้โห เสร็จแล้ว
เราเล่าให้เขาฟังได้เบิ่ง
รำยังไงนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หอมดอกผักขะแยง
โอ้โห เอาเฮกันหน่อยเร็ว
เอ๊
เย้
ทำอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ปรบมือให้กับทุกคนเลย
อ้าวรำ
อ้าวเบ๊ะเบ๊ะอยู่คนเดียวเบ๊ะเบ๊ะ
รำ
เดี๋ยวเขาจะหามาพ่อมันไม่ได้เป็น
เฮ้ย
อ่ารำ
โถ
เฮ้ย
รำรำยายหมอนรำ
อ่ารับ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 ตอนนี้เราเกี่ยวแปลงหมายเลขสี่นะฮะ
นี่รำตรงนี้ โอ้กล้องเราอยู่นู่น
มาเร็วเพื่อ
เกี่ยว
โอ้ย
เพื่อเพื่อ
เราเรา
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เพื่อ
เราเกี่ยวแปลงหมายเลขสี่นะฮะ
อย่าวางอย่าวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สำเร็จแล้วก่อนเวลานะครับ เราตั้งไว้หกโมงตอนนี้ห้าโมงยี่สิบเสร็จแล้วนะฮะ
เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะลำก่อนนะคะ FC อ้าว
อ่ะเสือเสืออย่าบังอย่าบังมี
ยายหมอนบาง
เสร็จก่อน
กล้องหนึ่ง
กล้อง
เวลา
โอเค
เสือเสือ
นะครับ
อ่ะ
ไม่
นะ
ให้มัน
ไม่ไม่
เราเกี่ยวเสร็จก่อนเวลานะฮะ
เท่ากันมันจะได้ไม่บัง
โอ้โห
นู่นของป้าไทยบ้านอยู่นู่น
ตอนนี้ เกี่ยวเสร็จกี่โมง ดูเวลา เกี่ยวเสร็จกี่โมง
วางดีๆได้ยายหมอนนั่งแค่นั้นบอกเสือ
เออเออ
ไม่เราเกี่ยวเสร็จกี่โมงอ่ะดูนาฬิกาหน่อย
ห้าโมงยี่สิบครับผม
โอ้โอ้
เสร็จก่อนเวลาสี่สิบนาที
เฮ้ย เฮ้ย เออ
โอ๊
โอ้
ยอยากล่ำแห้งเนาะเจ้าก็ได้
ตกใจคิดว่างูมา
โอ้ยขอโทษนะ FC
ไปไหนไม่ต้องไปเอากล้องนอนเนี่ยปล่อยมันนั่นแหละ
มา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 
มาพอแล้วพอแล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เอ้าเอ้า
เอาไม่ใส่รองเท้า
เอาไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใส่แต่เช้าแล้วก็มันไม่มีบูทอะมันเปียกตรงนู้นมันเปียกอะ
ระวังนะ เอาเสือวางได้ไหม
เออไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละ เข้าเฟรมพอดีเลย
เปลี่ยนตีน
โอ้ยมันเบาอะเนาะ
อ๋อดูตีเอง
มาน้องนุกมามามา
ยายไม่เอาเอาเครื่องของยายมาเนาะเสือเนาะ
เกี่ยวจะเกี่ยวค่อยเด้อ
ไม่เกียวนี้มันผูกเอาเกียว
เสือไม่ต้องมาเสือไม่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไหมเอาวาง
ต้อง
เฮ้ย
เฉยดีไหม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เสือมันจะโดนกันเพราะว่าอะไร
มันไม่ได้ยินเพลงเลยนะ
มันลืมเลย
เพลงมันเบา
ไม่คิดว่ามันมีเสียงเพลงก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย
แหม่เสียงน้อยนิดเสียงหมอนเต้นเป็นล้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยายหมอน
มือสาวไปสาวมา
เออกองขนม
สาวไปสาวมาสาวเจอเคียวเขาอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยายหมอนโดน
เออ
เอ้าเอ้า
อ้าวยืนอยู่ทำไมนี่
เต้นอยู่เนี่ย
มาน้องนุกเต้นแล้ว
เขาจะเป่าปี
ไม่เอาไม่ได้
โอ้
ปอปีฝนตกเลยพี่น้อง
รู้สึกว่าจะหมดแรงแล้วไปละ
แรงมันเบาอ่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาดูเด้
ร่วม ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ FC นี่นะคะพี่น้องอ้าวแม่ดาสนุกคนเดียว
อ นี่นะคะเก็บตกนะคะเก็บตกนะคะ
อ้าวแม่ดาสนุกคนเดียวนี้เห็นไหม
อ่าไม่ได้เก็บตกนะคะ
นี่
ตอนนี้นะคะ
อ้าว
เก็บตกไปเลยนะคะ
อ่า
ยกให้ไม่ได้มันคนเดียวเลยนะคะ
เพลงเบาๆเราก็ เพลงเบาๆเราก็รำได้นะคะ
วู้
FC นี่นะคะ
โอ้ยุ่งออกแล้วเด้อพี่น้องยุ่งหลายแถวว่า.
อ้าว